กะปอมครับพี่น้อง เคยเห็นอยู่บ่ครับเนี่ย กะปอมกา ตัวนี้เขาเอิ้นกะปอมกาครับ แล้วก็มีตัวแดงๆ นี่กะปอมคอแดง นี่ครับ จับไป นี่ มันฮู้นะครับพี่น้อง กะปอมแข กะปอมอีดองครับ มันมีหลายสายพันธุ์นะครับพี่น้อง กะปอมกานี่บ่กล้าจับมันครับ เดี๋ยวมันจะกัดครับ เอาไปเลี้ยงเฮ็ดให้มันคุ้นก็ได้นะครับพี่น้อง